วิชาประวัติศาสตร์ เรื่องการดำเนินชีวิตในอดีตและปัจจุบัน ตอนสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงของสิ่งต่างๆ สาเหตุของการเปลี่ยนแปลงของสิ่งต่างๆ อาจมีได้หลากหลายสาเหตุค่ะ ยกตัวอย่างเช่น หนึ่ง ความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยี ยกตัวอย่างเช่น การเดินทางโดยรถยนต์ รถไฟฟ้า การใช้โทรศัพท์ในการติดต่อสื่อสาร สอง การรับวัฒนธรรมภายนอกที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงจนถึงปัจจุบันค่ะ ยกตัวอย่างเช่น การแต่งกายตามสมัยนิยม การประกอบอาชีพค้าขาย การรับประทานอาหารจานด่วน สาม การย้ายถิ่นฐานที่อยู่อาศัย ยกตัวอย่างเช่น การย้ายมาทำงานในเมืองหลวง การย้ายตามคู่สมรส หรือครอบครัว และนี่ก็คือตัวอย่างของสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงของสิ่งต่างๆค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้ศึกษาตัวอย่างสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงของสิ่งต่างๆเรียบร้อยแล้ว เด็กๆลองยกตัวอย่างการเปลี่ยนแปลงของสิ่งต่างๆในชีวิตประจำวันของเด็กๆดูสิคะ ว่ามีสาเหตุจากอะไรบ้าง ลองเขียนมาให้อ่านดูกันบ้างนะคะ วันนี้ krunoklek ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปค่ะ